อ้าวสวัสดีเด็กๆ มามาเรามานับหนึ่งถึงสิบด้วยกันเถอะ พร้อมกันหรือยัง Let's go!
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ้าว
แปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าจำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ้าว
แปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าเริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ้าว
แปดเก้าสิบ
อ้าว
แปดเก้าสิบ
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ้าว
แปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วันศุกร์วันสุดสัปดาห์แล้วค่ะเด็กๆสำหรับหน่วยผู้นำพอเพียงค่ะ วันนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องคุณธรรมความดีค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะครูแก้มนะคะ มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ Friday แปลว่าวันศุกร์มาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะคำศัพท์ภาษาอังกฤษของเราวันนี้นะคะ เด็กๆคือคำว่า Friday แปลว่าวันศุกร์ค่ะ เรามาสะกดพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ F R I D A Y อ่านว่า Friday แปลว่าวันศุกร์เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องคุณธรรมความดีค่ะ คุณธรรมความดีนะคะ หมายถึงความภาคเพียรนะคะ ความมานะอดทนนะคะ และความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูแก้มนะคะ มีนิทานสอนใจนะคะ เกี่ยวกับพี่ไข่เจียว หรือว่าน้องไข่เจียวนั่นเองค่ะ ในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองค่ะ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ
น้องไข่เจียวผู้ซื่อสัตย์ น้องไข่เจียวเป็นเด็กดีมีความซื่อสัตย์สุจริต เพราะคุณแม่สอนว่า คนเรานอกจากจะเป็นคนดีแล้ว ยังต้องมีความซื่อสัตย์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ไม่คิดโกหก หรือหยิบฉวยสิ่งที่ไม่ใช่ของตน วันหนึ่ง น้องไข่เจียวไปโรงเรียนแต่เช้า ในห้องเรียนเพื่อนๆยังไม่มากัน น้องไข่เจียวจึงออกไปเล่นที่สนามเด็กเล่น ตอนที่เดินผ่านม้านั่ง น้องไข่เจียวมองเห็นกระเป๋าเงินตกอยู่ จึงเดินเข้าไปหยิบขึ้นมาดู ข้างในมีเงินอยู่เยอะแยะไปหมด ทั้งแบงค์พัน แบงค์ห้าร้อย บัตรเครดิต น้องไข่เจียวรู้ว่าเราไม่ควรเก็บของที่ไม่ใช่ของตนไว้ เจ้าของกระเป๋าเองก็คงกังวลใจ และอาจจะลำบากหากว่าไม่ได้เงินคืน น้องไข่เจียวจึงนำกระเป๋าเงินไปส่งให้คุณครู เพื่อให้หาตัวเจ้าของ คุณครูจึงชมว่าน้องไข่เจียวเป็นคนซื่อสัตย์ เป็นเด็กดี เมื่อกลับถึงบ้าน น้องไข่เจียวก็เล่าให้คุณแม่ฟังว่า วันนี้เก็บกระเป๋าเงินได้ นำไปส่งให้คุณครูตามหาตัวเจ้าของ คุณแม่ก็ชมน้องไข่เจียว แล้วบอกว่าดีแล้ว ไม่ว่าของชิ้นนั้นจะเป็นอะไร แต่เราก็ไม่ควรเก็บของที่ไม่ใช่ของตัวเองไว้ เพราะการกระทำเช่นนี้ไม่ต่างกับการลักขโมย
กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะครูแก้มนะคะมีใบงานนะคะมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะนั่นคือการระบายสีภาพตัวเลขนะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่านี่เลขอะไรเอ่ยเลขห้าอาราบิกนั่นเองค่ะเด็กๆให้เด็กๆนะคะระบายสีให้สวยงามนะคะจากนั้นนะคะให้เด็กๆถ่ายรูปหรือว่าคลิปวิดีโอนะคะมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับหน่วยผู้นำพอเพียงค่ะในสัปดาห์หน้านะคะครูแก้มนะคะจะสอนเด็กๆในเรื่องใดนะคะหรือว่าหน่วยใดนะคะอย่าลืมติดตามครูแก้มให้ดีๆนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ